มีอะไรไม่รู้ครับทุกคน ลาดบัวหลวงไม่ตั้งครับผม วันนี้คือวันดี
ลองก็เห็นภาพเลย
นี่แหละกักตรงนี้แหละ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb, we would get drunk.
สวัสดีครับผม วันนี้วิ่งพระบาทบางเลนครับ ตอนนี้ถึงบางเลนแล้วครับผม ไม่ได้ถ่ายตอนออกจากบ้านครับผม รีบออกมาก็เลย เหยียบมาเลย70เกิน กฎหมายกำหนดไหม <laughs> ไม่รู้สิ กฎหมายกำหนด90ก็ รีบมาก็เลยไม่ได้ถ่าย คลิปไว้ ก็ถึงบางเลนแล้วครับผม ก่อนรับชมคลิปต่อก็ฝาก กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ กดติดตามด้วย กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปนะครับผม เหนื่อยมากเลยวันนี้ <laughs> เหนื่อยใจ รีบมาครับผม ก็ จะ8 โมงแล้ว เดี๋ยวแวะซื้อเครื่องดื่ม ไปให้คนหลงครับ เดี๋ยวหาร้านค้าก่อน ซื้อมาแล้วครับผม ร้านค้าตรงนู้นนะ ถ้ามาทางนี้ก็น่าจะเป็นร้านประจำตลอดนะครับ อีกประมาณ5 กิโลได้ 5-6 กิโล ถึงนะครับ จะถึงแล้วครับผมแต่ต้องไปกลับรถก่อน อยู่ฝั่งขวาครับผม นี่ครับผม พี่ลง8:12 10 กว่าแล้วครับ เดินข้างหน้า มองไม่ค่อยเห็น กระบะคันนี้บังเมื่อกี้มันไปแล้ว โอ้ถ้ากระบะไม่บังนะ จะมีที่จอดหรือเปล่าดีแหละ มอไซค์มา โอ้ทุกคน ไม่น่ามีที่จอด กำลังลงครับผมก็เป็นเวลา 9 โมง กำลังทยอยลงครับ ดีครับพี่ ทำไมเหลือคันเดียว เหลือคันเดียวเสร็จแล้ว คันไปไหนอ่ะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยครับผม หลมหมด ปิด กลับรถก่อน ล็อกหางเลยรถเบาก็ไม่เป็นไรเห็นรถแบกเขาก็ล็อกหางนะรถแบกเมื่อกี้น่ะ รถหนักเขาก็ล็อกหาง ที่มันแคบมันไม่มีเวลาโยกครับไม่มีระยะโยกเลย ล็อกหางดีที่สุด <laughs> หล่มหมดไปยังไง เหลือเราคันเดียวคันสุดท้าย โชคดีรถยัง ถือว่ารถน้อย ปกติมาเจอรถ คอนเทนเนอร์ด้วย เพราะว่าเอาเคมีมาจากท่าเรือ กิโลอ่ะกิโลแข้งอกเลยครับผมประมาณ สูงประมาณ150 เมตร 50ถึงเมตร 60ประมาณนั้น โคตรสูง หัวลากที่บ้านมา2 คันค้ำหมด ท้ายนี่ค้ำเลย ค้ำก็คัสซีตัวแม่ คัสซีตัวแม่ตัวลูกค้ำกันเลย สุดยอดความสุข ดีนะกันชนผมไม่โดด กันชนผมต่ำกว่า ใครเลยในบ้านนะ เดี๋ยวเที่ยวต่อไปเดี๋ยวพี่ตักมาครับผมโอเคครับผมออกมาแล้ว รถเข้ามาพอดีเลยไม่ได้ถ่าย รถเข้ามา ลงของอีก ยิ่งสายรถยิ่งเข้ามา เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวเราแวะ รับสินค้ากลับ ของตีกลับครับผม เราก็ไปเอากลับ 21 ตันกว่าๆครับผม เหลือแค่นั้นแหละพี่ตักเอากลับไปหมดแล้ว เหลือแค่ 20 ตัน จาก 90 ตัน ถึงแยกเบี่ยงซ้ายครับ แล้วก็ตรงเข้าลาดบัวหลวง มาลุ้นกันครับว่าขนส่งตั้งด่านไหม ออกไปประมาณสัก กิโล2 กิโลครับมันมีด่านขนส่ง แล้วก็ตัวดีก็ ด่าน ลาดบัวหลวงเลย ไม่รู้ว่ากักทุกวันไหม แล้วก็เสนาอีกที่หนึ่ง เสนาก็เป็นขนส่งเหมือนกัน ก็ เลยระวัง ผมก็เคยเจอครับไอ้ตรงเนี้ย จอดกันสองคนก็ผิดตัก รถ ติดยาวเลยจอดติดข้างทาง ข้างหน้านี่แหละครับด่านขนส่งแต่วันนี้ไม่ตั้งโชคดีไปครับผมเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันเลยบางจากข้างหน้า เห็นรถจอดคันหนึ่งตกใจเลย นี่แหละกักตรงนี้แหละ เห็นรถพ่วงคันนี้จอดไกลๆไงก็นึกว่า จอดเป็นคันแรกโดน ไม่ใช่นะวันนี้ไม่ตั้ง ชื่อ B7 ถังเต็ม B7 3,000 ครับ ไม่ต้องใช้ เติมเสร็จเรียบร้อยครับผม3,085 ลิตร มาลุ้นว่า ด่านตำรวจตั้งหรือเปล่า ลาดบัวหลวง ลาดบัวหลวงไม่ตั้งครับผม วันนี้คือวันดี
ลองก็เห็นภาพเลย
กี่โมงละ 10:27วันพุธ วันพุธไม่ตั้ง ไปเลยพี่ รถแก๊ส ก็ไปรอลุ้นเสนาอีกรอบนึงครับ
I feel like I was just on another planet.
Yeah, PM. In that brand new Gotti, fuck a cop car. Got the club moving like a golf cart. She gon' like me when I'm hotter like a Pop-Tart. Ay, I don't even trap now, I'm a pop star. Ay, fuck that man you been with, girl, he basic. Ay, I can see right through him, I got lacy.
โอ้ยกระแทก ถึงเสนาแล้วครับเพิ่ม ลุ้นกันว่ามีขนส่งไหม เลยสี่แยกไฟแดง ช่วงโค้งพอดี เหมือนว่าหลุดโค้งปุ๊บจะเจอเลย ไม่มีคันไหนต๊อปไฟก็น่าจะไม่มีมั้งครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน รอต่อไป มีอะไรกินมั้ง รอลุ้นกันครับผม โค้งนี้โล่ง ก็มีโค้งหน้าอีกโค้ง มีรถพ่วงจอดอยู่ ถ้ามีต่อไฟบอกก่อนเลยนะข้ามสะพานลงไปโป๊ะเลยนะ ไม่น่ามี อยู่ด้วยกันนะครับทุกคน อยู่เป็นเพื่อนผมก่อน รอลุ้นกัน โค้งสุดท้าย โล่ง โอเค ผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้แน่เลยที่กลับอ่ะ มันเหมาะดีที่สุดละ ตรงเนี้ยเหมาะที่สุดแล้วครับ มันมีศาลา โอเคครับผม ขอบคุณที่อยู่เพื่อนถึงตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันโน่นเลย บางปะหัน มีอะไรไม่รู้ครับทุกคน วิ่งขวาเหรอ แต่สายนี้วิ่งขวาเยอะครับ เพราะว่า เลนซ้ายมัน ถนนมันไม่ดี เมื่อเช้าผมก็วิ่งขวาครับ ฝั่งนู้นน่ะ สลับซ้ายขวาซ้ายขวาหลบ ช่วงแย่มากๆก็หลบ ช่วงพอวิ่งได้กระแทกนิดหน่อยก็ไปได้ ช่วงเช้าเหมือนว่า เขาจะยังไม่ออกวัดปฏิบัติงาน ถึงบางปะหันแล้วครับผม ฉีกขวา เดี๋ยวดูด่านบางปะหันอีก พี่ตั๊กโดนมาหมดทุกด่านละ เราอะยัง แล้วก็บางปะหันนครหลวงนี่มี ทางหลวงวิ่งเลาะเลนอยู่ ขึ้นขวานี่โดนแน่ครับ มีไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีก็ตรง ถ้ามีก็เลี้ยวขวา ถึงแยกนครหลวงแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ แยกที่2นะครับจากบางปะหันมาแยกที่1ข้ามสะพานมาแยกที่2แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วค่อยมีรถวิ่งนะเดี๋ยวนะ รถเข้าไปวิ่งเส้นนู้นหมด ดอนพุธ เส้นที่ไปดอนพุธแล้วก็เลี้ยวซ้าย เขาเรียกแยกข้าวเหนียวหรืออะไรนะ จะแท็กมา เพราะว่า มันเป็นคลื่นถนน รถยนต์ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก รถใหญ่เนี่ยรู้เรื่อง แวะกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ ก่อนถึงโรงงานน่ะ โรงงานอยู่ฝั่งขวาครับ ก่อนถึงโรงงานสัก ไม่ถึงกิโลอ่ะ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาสัก200 เมตรก็ถึงโรงงานแล้ว แต่น่าจะติดเที่ยงอยู่นะครับ เที่ยง 40ถึงแล้วครับผม นี่ไง เอาบัตรประชาชนไปยื่นรปภ.ครับ น้องโมยังไม่มาน้องโมไปกินข้าวเนี่ย เหล้านี่มันสุดยอดจริง
ให้ตายเถอะเพื่อน มึงนี่มันชั้นเทพจริงๆ
ใกล้บ่ายโมงแล้วครับผมเซ็นเอกสารเรียบร้อย รอรับของ เฮ้ย อะไร <laughs> ของพี่ตั๊กโทรมาบอก ตาแนว ผ่านร้านปลายกระท่อมเปล่า เดี๋ยวผมมัดก่อน ผ่านร้านซื้อมาให้พี่ร้อยนะ ต้ม เดี๋ยวนะ ก็จะต้มมาฝากเดี๋ยวไปตักต้มให้ผม ตักสั่ง ฝนจะมาแล้วทุกคน เอาเรื่อง มันไม่แซ่บเลยนะอย่างเงี้ย ผมกะว่าจะไม่คุมผ้าใบกลับเพราะมันใกล้ สงสัยต้องคุมครับผม22บิ๊ก เอากลับบ้าน22ขึ้นลูก12ขึ้นแม่10คุมเข้าไป ดูฝน ขาดอีก แย่แล้ว พวกเองมันไม่รู้จักของดีเมืองพระบาท ตีกลับซะงั้น ออกมาแล้วครับผม คุมผ้าใบหนีฝนกัน ฝนมาเนี่ยแล้วก็หายไปพอคุมเสร็จหายเกลี้ยง ฟ้าสว่างโล่งเลย ลุงนี้ไม่ผมไม่อยากจะคุมผ้าใบกลับอยู่แล้ว ไม่ได้ถ่ายออกเลย ตัวแม่คุมผืนบางตัวลูกคุมผืนหนา ตรงไปเขื่อนพระราม6ไปออกท่าลาน รถหนักไม่เคยวิ่งกลับมาสักที ครั้งแรก ไม่เคยวิ่งหนักกลับบ้านสักที เคยได้เอาหนักออกจากบ้าน สามชา <laughs> ไม่ได้เปิดนานแล้วทุกค เปิดแต่เดิม ผ่านร้านตรงนี้เด็กขอสามชาตลอด แต่เราไม่เปิดละ เปิดแป๊ดๆพอ มือเดียวสามชาไม่ได้ ลูกกระแทกลูกหนักกว่า คนละแท็กหนักหน้าทุกคน เลี้ยวขวามาแล้วครับผม ถึงบ้านแล้วครับ โอเคครับก็ฝาก กดติดตามกดไลค์ด้วยนะฮะ ผู้ที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะเพื่อ ชมคลิปใหม่ต่อๆไปครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกำลังหัดทำครับผม โอเคนะครับ ฝากติดตาม มันจะดีมากเลย โอเคครับผมก็ จบกันเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม